ห้ามทับมวยคู่เอกก่อน ไปละ เมื่อกี้จะ boxing กัน
いや、ボクシングやって
<laughs>
ダウンしたらダウン
แยกกันแล้ว โอเค มารุจังหวงอ่ะ ชิบิไอ้ boxing <laughs> กันเฝ้ากันอยู่ ไม่ยอมกัน อีกตัวหนึ่งพยายามจะมาใช้พื้นที่ ตัวพ่อ ตัวลูกก็จองไว้นานแล้ว พยายามจะมาใช้พื้นที่อีก เมื่อกี้วิ่งออกไปตรงนั้น ว่าไงชิบิ ชิบิจะใช้พื้นที่กับเขาเหรอ เห็นแต่หัวดำๆ มาลูกไม่ให้เหรอลูก มาลูกไม่ให้ ไม่ให้เลย ไม่ให้ใช้เหรอ ในแอบดูสิ ยังไม่เห็นหน้าเลย ชิบิอยากจะเยอะชิบิอยากจะใช้ง่าย เดี๋ยวดูสิ ว้าวว้าวเห็นหัวอย่างเดียว เห็นหัวอย่างเดียว มารู้จังว่าไง ไม่แบ่งพ่อเธอเหรอ ไม่แบ่งพ่อเธอใช้เหรอ เหรอ มองดูขอบตู้นี้ ว่าไง เขาไม่ให้หนูเหรอ อ๋อ มารู้จังแบ่งหน่อยสิ เขาไม่ให้ชิบิเหรอครับ เหรอ เขาไม่ให้ชิบิใช้เหรอ เหรอลูก โอ้ ชิบิอยากเมื่อกี้วิ่งไปถ่ายไม่ทัน แบ่งเขาหน่อยนะ พ่อเธอนะลูก ชิบิก็เป็นพ่อเธอนะ รู้ไหมชิบิก็เป็นพ่อเธอ จ้าเอ๋ชิบิ จ้าเอ๋ว่าไง โมโห <laughs> หางกระดิกแดงๆน้องแหน่ง อันนี้ก็โมโห หางก็กระดิกไม่ยอมกันเลย ทำไมอ่ะ แบ่งกันนะ แบ่งกันไหม แบ่งกันไหมชิบิโอเคไหมลูก ชิบิอยากจะมาอยู่ตรงที่เล็กๆใช่ไหม มาลูกก็ได้ที่ใหญ่ๆแล้วไงเนี่ย หนูเต็มพื้นที่เลยเนี่ย เห็นไหม ชิบิมาแล้ว รักกันนะ โอเค เห็นไหม รักกันแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้ากันหน่อยสิ รักกันยังไง จ้าเอ๋ รักกันยังไงอะไปอยู่บนหลังคากันอะ ไหนดูสิ รักกันยังไง ชิบิรักกันยังไงคะ Boxing กันแล้วค่ะ boxing กันแล้วค่ะ เห็นไหม นั่งรอกันอยู่พักใหญ่ ลูกไม่ยอมพ่อ พ่อไม่ยอมลูกเนี่ย อันเนี้ย ป๊าป๊ามาห้ามทับเร็ว มารู้จังกับชิบิตี boxing กันแล้วป๊าป๊า ไปเป็นกรรมการหน่อย boxing กันแล้ว <laughs> มีมี่นึกว่าป๊าป๊าจะให้ขนม ป๊าป๊าห้ามทับก่อนโอเคโอเค ลูบหัวลูบหัว มามีอยู่ไกล <laughs> ห่วงพื้นที่อ่ะมารู้จังก็เคยได้ของเขา ขยายขยายขยาย ป๊าไปห้ามทับแล้วหยุดแล้ว <laughs> หางกระดิกกระดิกนี่ยังไม่ยอมกันเท่าไหร่นะยังจะ รอกันอยู่ ไปด้วยขยะ มิมี่เขารอขนม
มีขนม
ใช่มิมี่รอขนม แคนตักกี้เอาออกเต็มไปหมดแล้วแคนตักกี้ยังไม่ได้เก็บเลยเห็นไหมมิมี่รอขนมไอ้สองตัวข้างบนจะตีกัน ไอ้ตัวข้างล่างก็รอขนม
หายไปสามตัว
<laughs> ป๊างงป๊าบอกไม่เอาด้วย ป๊าให้ไปเถอะมิมี่ตามนานแล้วลองทำแล้ว เดี๋ยวจะขยายดูขนม ถุงพลาสติกบังอยู่ เรากินแคนตักกี้แล้วเราไม่เอา
มีแบบนี้ก็
ไม่เอาให้ตีกันเลยสองตัวนั้นบ่อย